สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันจะมาทำลาบเหนือนะคะ ลาบเหนือ อันนี้เป็นเป็นลาบ ลาบควายนะคะ อันนี้เป็นตับ ตับ อันนี้เป็น ถ้าทางเหนือเขาเรียกว่าเป็นขี้เพี้ย อันนี้เป็นดี ดีขมขม นี่เป็นน้ำแดง อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้ โลครึ่ง อันนี้ก็เป็นผัก ก็จะมีถั่ว มีผัก แผ้วนะ แล้วก็ สะระแหน่ อันนี้ผักชีต้นหอมนะ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาว อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนู อันนี้ก็เป็นเครื่อง เครื่องที่เราจะมาตำนะยายวันไม่ซื้อนะ ยายวันจะไม่ซื้อ อันนี้ก็มีพริกแห้ง พริกแห้งเราคั่วให้ดำ แล้วก็อันนี้เป็นข่า ตะไคร้ กระเทียมนะ อันนี้เป็นมะแขว่น ถ้าลาบเหนือไม่ใส่มะแขว่นนะ ไม่อร่อยบอกให้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะ ดูกันนะคะ นี่เราจะตำนะ ก็ใส่มะแขว่น ใส่ข่านะ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่พริกแห้งนะ ก็จะตำ ตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่ข่าลงไป ตำข่านะ ตำข่าให้ละเอียดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็พริกแห้งลงตำ เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไงนะ นี่นะคะ เนื้อนะ เนื้อที่เรา เมื่อกี้เราก็มาสับ สับเอง อันนี้ก็เป็นเครื่องในนะ เป็นเครื่องใน อันนี้เป็นตับนะ เดี๋ยวยายวันตั้งน้ำนะ ตั้งน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวยายวันก็จะลวก น้ำเดือด น้ำเดือดแล้ว ก็จะนี่ <coughs> น้ำเดือดแล้วนะ เดือดแล้วเดี๋ยวยายจะเอา เอาเครื่องในนี่ลงลวกนะ ลงลวก เครื่องในลงลวก เอาเครื่องในลงลวก ลวกแป๊บหนึ่งนะ ไม่นานนะ มันจะไม่ลวกนาน ถ้าลวก ถ้าลวกนานแล้วมันจะเหนียว ถ้าลวกนานแล้วมันจะเหนียว มันจะไม่ลวกนาน เราจะลวกแค่น้ำเดือดอะน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็หยุด มันก็จะหยุด ถ้าเราลวกนานๆน่ะมันจะเหนียวเหนียวแล้วมันไม่อร่อย แป๊บหนึ่ง ลวกให้มันมันเดือดนะให้ให้มันเดือดแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี นะเดือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็หยุด รอให้มันเดือด ถ้าเราลวกนานๆมันจะทำให้เหนียวเหนียวไม่อร่อย จะลวกแค่นิดเดียวแป๊บเดียวนะ แล้วก็เทเทใส่กระซอนไว้ให้มันแห้ง รอให้เดือดแป๊บนึงเราก็ปิดเครื่อง รอให้เดือดแป๊บนึง ละ ปิดไฟนะ เสร็จแล้วนี่น้ำพริก น้ำพริกที่ยายวันตำเมื่อกี้เนาะ น้ำพริกแล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องในนะที่เราลวกเสร็จแล้วนะ ลวกเสร็จแล้วใส่น้ำเดือดๆนะแล้วก็ลวก อันนี้คือ เนื้อที่เราสับนะคะ ยายวันจะซื้อเนื้อแล้วมาสับเองเป็นเนื้อแดงเนาะอันนี้ก็จะเป็นตับแล้วก็อะไรนะผ้าคีริ้วหรือเปล่านะ ก็จะลวก น้ำเดือดๆนะน้ำเดือดๆเราหั่น หั่นเสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่แล้วสักพักหนึ่งให้น้ำเดือดแล้วก็เอาขึ้นมันจะได้ไม่เหนียว อันนี้ก็เป็น ต้นหอมผักชีนะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่อันนี้ก็เป็นดีนะ ดี ที่ทำให้มันขมๆอ่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นผัก ผักก็จะมีถั่วมีพริก มีสะระแหน่นะมีผักไผ่ มีต้นหอมผักชีผักกาดขาวอันนี้เป็นเครื่องเคียงนะเครื่องเคียง อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ คนกันนะคะคนก่อนเนาะ เอาพริกใส่ก่อนในวันจะใส่พริกเยอะ ใส่พอประมาณนะใส่พอประมาณก่อน จะคนนะคนคนคนให้มันเข้ากันนะ คนให้มันเข้ากัน แต่ลาบเหนือนี่เขาจะเขาจะไม่ใส่ข้าวคั่วนะเขาจะไม่ใส่ข้าวคั่วนะ แต่ บางคน บางคนเขาก็จะใส่ ใส่น้ำแดง <laughs> เออบางคนเขาจะใส่น้ำแดงนะแต่ยายวันไม่ใส่ เข้าใจกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน้ำแดง ใส่พริกอีกนิดนึง จะมีรสจัดหน่อย ก็คนให้ทั่วนะจะคนให้มันทั่วทั่วนะ แล้วมันก็จับมือข้างนึงอืม คนข้างนึง ก็จะเป็นนี่แหละเพราะเราไม่ได้ใส่ ใส่น้ำแดงเนาะมันก็เลยมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้าใส่น้ำแดงมันก็จะเป็นอันนี้ก็ซื้อมาสองร้อยนะสองร้อยบาทคุ้มนะ คุ้มนะซื้อเนื้อมาสองร้อยแต่เราซื้อของเขาอะ แค่แปดสิบบาทนะ ก็ได้นิดเดียวนะเครื่องในก็ไม่ได้เยอะนะอันนี้ยายวันเน้น เนื้อไม่เท่าไหร่เน้นเครื่องในนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้ขมๆนี่ลง ขมปีเลยนะคุณ จะใส่นิดนึง กลัวมันขม แล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะ ก็คน อันนี้เป็นลาบเหนือนะ เป็นลาบแพร่นะเขาจะ หอมมะแขว่นนะ หอมมะแขว่น เป็นเครื่องเทศทางเหนือเนาะ แต่ถ้าเราไปซื้อเขาก็มีน้ำพริกนะเด็กก็บอกแม่ทำไมไม่ซื้อไม่เอา มันเขาใส่ไอ้นั่นเยอะ เอฟ ซี ใส่ดีจี มันทำเวลาทำให้เรากินแล้วเราร้อนคอ คอมันแห้งนะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยอร่อย เราทำเองนะสองร้อย สองร้อยบาทนะ ก็คือ คือหมูหนึ่งมัน มันมันเท่าไหร่อ่ะหมูไอ้ควายเนาะควายนี่มันโลโลสามร้อยยี่สิบนะยายวันก็ซื้อครึ่งโลนะครึ่งโลก็ ก็เท่าไหร่ร้อยหกสิบนะก็เหลืออีกสี่สิบบาทยายวันก็ซื้อซื้อเป็นตับต่างหากนะซื้อเป็นตับต่างหากอันนี้มัน มันจะแค่นๆนะเขาจะกินแค่นๆอย่างเงี้ย แต่บางคนก็ใส่น้ำแดงไปแต่ว่าพวกยายวันไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ใส่น้ำแดงมันไม่ไม่ชอบเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะว่ามันได้รสชาติไหม กินอยู่ยายวัน เผ็ดมาก เอฟ ซี เผ็ด อันนี้ก็ เสร็จพิธีลาบเหนือนะ อ่าเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟผักกับผักแก้มลาบ เป็นลาบแค่น